สวัสสวัสดีค่ะ สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเด้อจ้า อ่ามื้อนี้เฮาสิ เตรียมแปลงปลูกแตงกวาจ้า บักป้องแป้ง บักบวบเด้อค่ะเด้อ ใส่ควายไถนาจ้า แทนรถไถจ้ะ พ่อไถเก่ง อันนี้ก็เป็น ควาย รุ่นเฒ่าๆพุ่นละไถเก่งสุควายสุมือนี้ถ้าบ่ได้แอบกับไถบ่ได้เนาะไถบ่เป็นจ้ะ อันนี้คือพ่อเราเองตาหมอนจ้า เฮาว่ามีรถไถได้จ้าเฮาสิได้เฮาสิใส่ควายไถนาจ้า เอาไปเลยจ้า อืม บ่หูเลียงอยู่เด็กควายอ่ะยอยอหนหนไถไถจ้า เกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเด้อจ้าเด้อพิกัดบ้านกุดหลวงตำบลปอพานอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามจ้า อันนี้คือเตรียมแปลงปลูก อย่าให้ แบบอะไรนะ อย่าให้ขาดตอนจ้ะทำเกษตรผสมผสาน สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ ปลูกรุ่นเล็กรุ่นเด็กแรงรุ่นแก่เท่าก็เอาออก อันนี้ค่ะ สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มจ้า